สวัสดีค่ะ Welcome to The Simple Joy นะคะ มีความสุขไปกับ Enjoy นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็น vlog ที่ Enjoy จะพาทุกคนไปออกกำลังกายนะคะ ไปแนะนำสวนสาธารณะสวนหนึ่งที่พี่บอยเขาพา Enjoy ไปเมื่อครั้งที่แล้ว แล้วก็ Enjoy ก็ไปเดินเล่นมา แล้วก็รู้สึกว่าเออน่าไปออกกำลังกายที่นี่นะ ก็เลยคุยกับพี่บอยว่าเออเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปออกกำลังกายกันสักสัปดาห์ละ3ครั้งดีกว่า จริงๆ ที่คอนโดก็มีฟิตเนสนะ แต่ว่าจอยไม่ค่อยชอบออกกำลังกายในฟิตเนสเท่าไหร่ ก็เลยแบบชอบไปแบบที่สวนแล้วก็แบบมีต้นไม้เยอะๆ แล้วสวนนี้ก็แบบมีต้นไม้เยอะก็เลยแบบอยากไป ในที่สุดก็มาถึงสวนแล้ว วันนี้แบบเมื่อวันก่อนมาคือแบบว่าแดดร่มเลยนะ แต่วันนี้คือแบบแดดแรงเลย จะเดินก่อนนะฮะ รีบเขียวแล้วกัน
เลยจุด2 กิโลมา400 เมตรแล้ว
ระหว่างที่วิ่งมาเพิ่งมานึกออกว่าจริงๆน้ำหนักเอนจอยไม่ได้ขึ้นมาแค่3กิโลนะ เพราะวันก่อนที่ชั่งคือเกือบ51กิโลแสดงว่ามันขึ้นมาประมาณแบบ เกือบ4กิโลอะ เราจะต้องกลับไปแข็งแรงเท่าเดิมให้ได้ ส่วนบรรยากาศดีนะ แวะร้านราดหน้าเหรอ แวะร้านราดหน้าเหรอ เมื่อกี้เห็นวิ่งไปได้
ไม่ใช่เลย
ยังไม่ถึงกิโลพูดถึงราดหน้าแล้ว
มั่ว
ตัวร้าย
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมมาถึงตอนจบเลยนะคะ จริงๆ Enjoy ตั้งใจจะถ่ายเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า มันเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนที่ไปวิ่ง เดี๋ยวครั้งหน้าตั้งใจจะถ่ายเยอะกว่านี้นะคะสำหรับสวนเสรีไทยนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนถ้าแบบว่าอยากออกกำลังกายหรือว่าอยู่ละแวกที่แถวบึงกุ่มนวมินทร์อะไรแบบนี้ก็ไปสะดวกนะคะ บรรยากาศสวนค่อนข้างดีเลย 1 รอบใหญ่เนี่ยจะใช้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็ใครอยู่ละแวกนี้ลองแวะไปนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง ใหม่ของ Enjoy ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจคลิปท่องเที่ยวก็ไปดูที่ท่องเที่ยวสุดตาเหมือนเดิมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ